อ่ะคนแห่งงอเฮาให้แต่เฮ็ดน้ำ
สวัสดีครับเอฟซีช่องอารามของเรา
อ่าคนอ่าคนหูแห้งแต่ว่าแห้งนะ
เออบ่อ่ะ
คนคนหนึ่ง
เอาเอาบ่แบบนี้ให้เฮาให้แต่ซื้อน้ำ
วันนี้เราก็มาเดิน ช้างใหม่นะครับ
ฮะแห่งงอเฮาให้ให้แต่เฮ็ดน่ะ
มันมีสี่เลยมีหลายประเภทเอา
เออ ทำแบบนี้เลยแห่งงอให้แต่เฮ็ดใส่เด้อเด้อ
ในควันนัดของเราขี่นะครับผม
ฮะ ก็นาทีเลยฮะแห่งงออ่ะอย่าอยู่บ่ให้เด้ออย่าอยู่บ่อย่าอยู่บ่
ยินดีต้อนรับสู่ซุ้มสายฝนวัดป่าเจียงนะครับ อีกสองสามเดือนข้างหน้าก็คงจะได้ไปอยู่วัดด้วยกันเลยพวกกับแม่ทองใบไปเลย ฝึกอยู่บ้านสักเดือนสองเดือนก่อน
แห่ว่าวะ
ดิว
อ่าต้อนรับเด็กใหม่
เจมไอ้เจมว่าเจมแนะนำกันหน่อยบอกตามเขาหน่อยบอกให้เขาบอกตามหน่อยเจม
อ่า
โอ้ยเออ
สวัสดีครับสวัสดีครับช่องมาเนี่ย
ช่องสายฝน
เด็กหญิงสายฝนแฟมิลี่
เด็กหญิงสายฝน family นะครับสวัสดีครับผม
อืม ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับนี่ครับ
อ่าวันนี้ก็ อ่าต้อนรับสมาชิกใหม่เนาะ
อืม
อ่ามาทีมงาน
ดาวทอง ดาวแน่นอนดาวรุ่งแน่นอน
ครับผม อันนี้น้องมาจากภาคเหนือนะครับมาจาก เชียงใหม่ภาคเหนือนะครับก็ไปรับ ไทยเหมือนแบบไทยแล้วเนาะ
อืมไทยก็มา
เออใช่เพราะว่าน้องตกงาน ผูกไว้ที่เดิมๆมาก็
งานมาสามปีแล้วครับ
เกือบสามปีแล้วแต่โควิดเนี่ย อ่าน้องก็หาที่อยู่ใหม่ก็เลย เมตตานะครับอยาก ได้เขามาดูแลอยากได้เขามา อ่าอยู่เลี้ยง นะให้เขาได้มีชีวิตที่ดี นะครับเหมือน ช้าง ปกติเนาะ
อืม
ให้ อ่าให้เป็นช้างที่เชื่องสวยงามนะครับเหมือนช้างทั่วไปนะครับผม อ่าก็วันนี้ก็มาฝึกเดินนะครับ
วันที่สอง
อ่าที่สองนะครับในการฝึกเดิน
ชายดาวทองนะครับอายุเก้าปีสิบปี
อ่า อืมเก้าปีสิบปีนี่แหละครับ
เก้าปีใกล้สิบปี
อืม อ่า ดาวทอง
อยู่หลักมาสามปีแล้วยังไม่ได้ออกเดินเลย
เพราะอะไรถึงชื่อดาวทองนะครับก็ไปดาวเขามาครับ
ไม่ได้ออกเดิน ดาว
<laughs> นี่ครับมันเป็นเป็นดาวนะครับก็เลยตั้งไว้ดาวทองนะครับผมให้เขาชื่อมาชื่อจริงเขาอ่ะ อ่ะมะอ่ะกุมภา ชื่อจริงเขากุมภา
กุมภา
เออ
เอาเข้าเดือนกุมภาไปกุมภา
น่าจะเกิดวัน
น่าจะเดือนกุมภา
ไอ้วันวันแห่งความรักแหละ
เยอะเดือนแห่งความรักเขา
เอาวะสิบสี่กุมภานะเขาก็เลยให้ชื่อเป็นกุมภานะ เดือนกุมภาแล้วมั้งก็เหมือนกัน
โอ้ย
อ่าเดี๋ยว เข้าไป
เป็นของปลายลำโซ่
อ่า อ่าลำโซ่ก่อน
ว้ายนักตาขบาข้าก็ว่าเยอะ แม่บ้านคณะบูตาก็ว่าโอ้ย แน่ๆน่าสงัดก็ว่ากันเลย
งานเลย งานมาเลย
ปากมาปากว่าเสียงกันได้กันไปเกินกันนะ คนละกะ คนละกะคนละกะคนละกะคนละประเด็น
มันเอาขึ้นบ้านลบให้ดกให้กำลังขึ้นมือลบผมมาขึ้นแล้ว ชูไม่ได้เลิกย่างหมด
เออเต้ามือจะมีรู้ละ
ให้
เออ
ให้
เต้ามือ
ให้ อันนี้
จ่าเล็กมือ
ตะกูนี่มวยไหวมา คุยกันเวลาอยู่บ้านเราไปจี้ไหมเราทำตัว
เย็บแม่
เก็บเก็บเลย
เอาไปมาเทไปจี้ เอาไปมาเทฮะช่วยก้าวขึ้นจี้มันจะก้าวขึ้นไหน
แม่นบ่
เออ
เนาะ
ไม่จะก้าวนะบึ้ง คุณนายเลย นายก็ว่าเราอยู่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 ไหนวะ
ป่านะเซียนนาฬิกาเราไปตอนไหนสี่โมงเนาะไป
ในตอนนี้ตะแกะให้เลย นะ
ไอ้พวกตัวเดิมเนี่ยบอกดีเดินยิ้มเนี่ยพวก ไอ้พวกตัวเนี่ยที่ตัวจะส่ง
ไอ้กับลม ไอ้กับลมมาส่งไหนไง
นี่เด้พวกทองเนี่ยที่ตัวที่ที่สมอง
แม่นบ่
เออเวลากันมาเจ้าคุณก้องอันนึงก็บง อันนึงครูคุยเสร็จลม บ่จนพวกกันนี่อันเลยยิ้มเนี่ย
เซอร์ลองเซอร์ไป
เร็วๆไหม
ไงไปไงไปไอ้คันเปียดลองเบื่อ
เออเราเราสมุยเราสมองเลย
ไปกับเปียดหรอ
เออไงไปไอ้คันเปียดได้เจียงตัวละเจียงนะไปเบิ้ลโต๊ะโซ่อยู่ตัว
ตบที่
แทบโซนหรือว่ามือเม็ดบาเม็ดนี่อยู่ที่
ไอ้จ้าเล็กตักหนึ่งเพลงเลยนะเล็กหน่อยเราได้ตักใส่ก้อนที่ไอ้ยิงเกียร์หลอกละไอ้นะละเล็กตักเล็กห้ามไอ้ลงมา
น่ะ
ไอ้เนาะ
แม่นบ่
ว่าแต่ก็ว่าก็เลือ แต่
ตอนนี้นะ
เต็มตัว
โอ้ขอตู้
อันนี้โซ่เนาะ
โซ่
โอ้ย
ไอ้บนนี่เลย
แม่นบ่
อย่าวุ่นเจียงทำไมนะมันน้องเจียง
คนป่วยเนาะ คนป่วย
ถ้าเราอาบุญมีเราพี่นึกไปเจียงกูหนึ่งกองเลยเลย
เดี๋ยวเที่ยวอะไรงานทุกอัน
เขาแจกก็งานให้แล้วจะไงรวย
ดิ้งลงเจ๊ไอ้บุญ
ตอนนี้โกติมะแล้วตอนนี้
เออบ่อยมาแน่นอนการเพียง
ตาเที่ยงไงดิ้งงานแล้ว
โอ้ย
โกติมะไปมะมัน
โอ้
กับหน้าเห็นแม่เนี่ยคันไอ้ไอ้ชงในให้นี่ คันปืนเลยในอีเทนในกล้อเนี่ยข้ามะเดินเดิน
ตัวไหนเปิ้ลมาเฮ้ย มันมามองมาด้านนึกอ่ะ ใบใจนี่มา
มัน
ไปนี่ก็ตามองบนนี่ป่าไปรอบกันเวทแล้วตอนนี้
มามาเดินมาเป็นตาความว่าโซ่โซ่
อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาในกู
มากองกองโอ้โหมือ
นะฮะ ให้ไปเอาลง ว่าเลยเลยทำเซียนเซียน
แน่นอนมังนอมังนะเนี่ย
เซียน
นอมังเน่มักเน่เนาะ
เซียน
มักกูนี่วัดคือว่าจะดูเออ
ดีเอ้ยว่าจะกูวัด
แต่นักไปวัด
แม่นบ่
เออ
วัดได้
เออที่วัดป่าอาเจียงเลย
แม่
นี่ในวัดป่าอาเจียงเลย ไกลกูเนาะวัดกูต้องลงไหม
ไม่จีบกูได้
เออ
ไอ้ดำดำดิ
นอตีไก่สบายกูได้แล้ว
ไอ้ชาวยักษ์ที่
งานเนาะกูได้เป็นนอนดินลงอยู่เดินแล้วกูด้วยแล้ว
บุตรนาพูดจริง ตัวไหนกูแน่เลย เออ เจ๊ตัวกูตัวไอ้
นอนนอน
ยังเลยก็เลยย้ายบ้าน
นอนกูอะไรเนาะ จังหรือว่าเด้อ
เวลาที่เราจะพี่จะช่วย เอ้ย
น่าจะได้เก็บติเนี่ยฮะ เก็บเนี่ยต้อง
เก็บมันหน้าไม่จริงเด็ก
แม่ดีละ
เก็บเยอะอย่างนี้ละเยอะเก็บไหม
เก็บ
ดู บนสูงเก็บวันนี้เก็บมันหน้าไหม
เออ เก็บบนสูงบน เออเออ เดี๋ยวให้น้องคุณฝึกมาเลยไอ้ไอ้ผมคุณสั่งพ่อนี่แหละเดี๋ยวย
กขาขึ้นสูง ยืนขึ้น ยกขาสูงขึ้น
ทั้งสี่
ยืนสูง ยกขาขึ้นสูงดี ยกขาสูงดิสูงขึ้น สูง ยกขายกขาสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูงยกขาสูงขึ้นดิดีไหมเอาเลยครับสูงขึ้นยกขาขึ้นสูง ยกขาขึ้นสูง สูง ขึ้นเออยกขาสูงขึ้นยกขาขึ้นสูง สูงขึ้นสูงยกเออยกขาขึ้นสูง สูงดีเอาแล้วมาดึงยกล้อแล้วมั้ง
ยิงลองตัวกู
ก็ได้วงยืดแต่เอาไว้ไว้เหรอ
อีตอนงง
มาก่อนเนี่ยเราก็ต่อตัว
เจียงไอ้บอลเรากูทู่ไปเจียงสิเด เดี๋ยวเจียงเจ็บเลียดโอ้
ไอ้กันไอ้กันยิงจำเนี่ย
แต่ตะกูตะกูเลยตะกู ไอ้บิ๊กไว้
ให้ไปชักไอ้ชักเต้น ยังไง ไอ้ก็ก็ชักไหนน่ะแสดงการตั้มน่ะ ชักอะไรเนี่ยชักไอ้ชักเต้นเต้นเลย
ไปเนี่ยก็ต้องยกล้อจุ่มเลย
แม่รู้
ท่าพื้นฐานยกล้อนั่งยกล้อไอ้ท่าพื้นฐานอยู่แล้ว
ครับเสียง
วันนี้สวย
วันนี้เสียง เออ
คือกันเอาไอ้แก่มึงมองกันในนั้นไอ้กุยแล้วเนี่ย
เกมเสียง
กุยแล้ว
ไอ้ก็แว่นให้ดูแล้วดิ
เออพี่เก่งเลยเออ
เออนั่งแว่นที่บี
ถ้าใครมองกูได้เพื่อนเลยเนี่ย
ติดมา
เออเต้กูก็ที่วันเลย
มาเขาจีน่าจีต้น
ทำไปขี่มาเนี่ยปลาเนี่ยให้ไปตั้งแต่
เออแม่มา
เปิดแล้วให้แต่บรมทันนั้นเนี่ยวิ่งที่ไปไอ้เดิมนะ
ไอ้พี่อะไรกูคุยเลยกูจะเที่ยวด้วย
มัน
แต่ดอยล่อแบบอันนี้เนี่ยอันนี้นี่แหละ ตอนนี้ต้องแบบ
ครับผมเนื้อเสียงกันหน่อย
วิ่งไปได้เท่
เสียง
ไม่ได้วิ่งไป
เออ
อันนี้ไปมาเอาหน้าเอาหน้าอะไรดิไอ้แยกกล้วยไปด้วยกันอาหารเอ้ย ทำไมต้องลากยื้อ
อืม
ตอนนี้กับมองให้นึกมองนึกเนาะ
อืม
มุนมุนจุ่มนั่นไอ้ก็ระวังมองนึกไอ้บ้านนะ
เสียง ครับผม
อ่าสวัสดีเออขาขาหนึ่งสวัสดีสวย
สวัสดีเดี๋ยวแล้วยกขาด้วยยกขาสวัสดีขาควายด้วยเออเสียงด้วยนะ
ไปสวย
ขาลงมาดิครับช่วย
ขานั่น
ครับสวย
เสียงด้วย
ยกขาลง ยกหัวลง
ยกหัวลงหัวลง
กดบาครับช่วยยกขาลงเออ
ไอ้ ครับผม
เออ
เออ
เดี๋ยวกดแซงไอ้ปลาจอดแซงกันนะคุยกำลังสอบกินไงนะ ไอ้ต้นนี้จังหวะเนาะฮุกแซงวะนะ
เขาในอ่านี่ไงแล้วเนี่ย
กูทำกว้างนะฮะไอ้ดอกกำลังกินมือ
นี่ไงแล้วกี่ ไปไงแล้ว
บ้าอะไรแล้ว
สับโน
ไปบางตึกไม่ได้ให้ก็ดีไม่ได้
แม่น ว่าเออทีมงานเนี่ยสุดยอดแล้ว
โอเคแล้วแม่แม่ฮับไล่กัน
เว้ยเว้ยเรือเจียงขึ้น แม่
แม่แม่ฮับไล่กันเล็กๆ
ไอ้ซิงฟอนเนี่ยเว้ยเรือเจียงขึ้น ทีมงานเนี่ย
ตำมันไอ้มาไอ้ร่องกิน
เออ
ทำก้อนร่อง ทำมันร่องไอ้
เว้ย น่าเว้ยเว้ยเรือเจียงขึ้น
เออ
ไอ้บอกว่าลองร่องอะไร
อืม
นี่
ทักที่ไหนบ้างมือเลย
นี่
อะไรพูดว่าเจ้า
รอนี่มอนาที
เป็นใน